สวัสดีครับจะส่งรอบเช้านะครับปืนอ่ากระสุนเนิร์ฟกระสุนโฟมนะครับผมคัดปอกนะฮะเป็นคาราเก้าแปดนะฮะรุ่นนี้สวยงามมากนะเป็นสีแดงด้วยอันนี้จากคูปองก่อนเนาะได้รับหนึ่งคูปองนะครับผมซื้อทุกรุ่นได้ได้เลยฮะนี่ก็เอาใส่เข้าไปนะรุ่นรางวัลสามเอ็ดนี่ก็ให้ลูกค้านะครับมีนานะครับผมอันนี้ก็นะครับนี่เราประกอบไว้เดี๋ยวเราก็จะถอดประกอบแล้วก็ส่งไปนะฮะในกล่องก็จะมีนะครับโอ้โหกระสุนเยอะนะครับมีคู่มือให้นะฮะ นะครับมีคู่มือให้พร้อมกระสุนอยู่ในกล่องเนาะถ่ายได้ฮะปลอกก็มีแปดปลอกนะครับมีสายสะพายให้นะครับผมแล้วก็มีประแจให้ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวเราทดสอบยิงสักหน่อยก็ได้ฮะ สักนัดแล้วกันโอเคนะฮะ สักนัดนะครับผมโอเคนะฮะ เป็นกระสุนติดกระจกด้วยนะฮะกระสุนเนิบนี่ นี่ครับแหมมาทดสอบว่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีประกันนะครับผมต้องเข้าใจด้วยนะฮะไม่ว่าบีบีกันหรืออะไรฮะคือทางโรงงานเขาบริษัทเขาไม่มีประกันให้เราก็ต้อง เขาต้องเช็คก่อนส่งนะประมาณที่ว่าดีสุดนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวก่อนยังไม่เข้านะฮะ ผมดูแล้วมันเข้าหน่อยนะ ยังไม่เข้า กันนะครับปึ๊บ เข้าไป ก่อนนะครับทดสอบแล้วยิง อ่านี่เข้าแล้วครับเนาะ อ่าเข้าไปละยิงได้แล้วครับนี่ครับโอ้โห <laughs> คัดปอกได้ด้วยคือสมบูรณ์แบบไม่ต้องกลัวฮะของเราต้องดีฮะไม่ดีเราจะไม่ส่งนะครับโอเคนะครับสนใจทักมานะครับสินค้า จากร้านบีกันทุกอย่างจัดส่งทันทีนะครับโอเคนะครับทั้งบีกันปืนโฟมปืนเจลปืนแบงกันนะครับ